ถ้าเราท้องเสียเราจะกินยาธาตุแบบไหนดีคะ ยาธาตุน้ำขาวหรือว่ายาธาตุน้ำแดงดี ยาธาตุน้ำขาวเนี่ยนะมันใช้สำหรับเวลาที่เราท้องเสีย แต่มีเงื่อนไขก็คือต้องท้องเสียแบบไม่รุนแรงนะ แต่ถ้าท้องเสียรุนแรงมีไข้ติดเชื้อรุนแรงนี่ไม่ได้นะอันนั้นคือต้องไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วยาธาตุน้ำแดงล่ะเราใช้ตอนไหนดี ยาธาตุน้ำแดงก็คือใช้เฉพาะเวลาที่เราท้องอืดแน่นท้อง รู้สึกจุกเสียดไม่ค่อยสบายท้อง ก็คือมันเหมือนเป็นยาขับลม เป็นยาเคลือบกระเพาะมีส่วนผสมของโซเดียมไฮดรอกไซด์ เวลาที่เรารู้สึกแน่นๆท้องอะไรเนี้ยเราก็จิบได้เลย ข้อควรระวังก็คือว่ายาธาตุน้ำแดงเนี่ยจะมีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์ประมาณ 6-10% ซึ่งเยอะกว่าเบียร์หรือว่าไวน์นะ เพราะฉะนั้นก็คือคนตั้งครรภ์เด็กเล็กนะหรือคนที่เป็นโรคตับเนี่ยก็ไม่ควรใช้ ส่วนคนที่เป็นโรคไตหรือว่ามีความดันสูงก็ไม่ควรใช้เหมือนกัน เพราะว่ามีส่วนผสมของโซเดียม ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีอาการบ่อยๆ เดี๋ยวก็ปวดท้อง เดี๋ยวก็แน่นท้อง จุกเสียดสงสัยว่าจะเป็นโรคกระเพาะ อันนี้ใช้ยาธาตุน้ำแดงไม่ได้นะ อันนี้ต้องไปรักษานะ สรุปก็คือยาธาตุทั้งน้ำแดงและน้ำขาวก็มีที่ใช้อย่างที่แม่บอกไป ในกรณีที่อาการไม่รุนแรงนะคะ ถ้าเป็นเยอะก็ต้องไปหาหมอนะคะ